สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ <coughs> กลับมาดูความเคลื่อนไหวของราคาของคริปโตนะครับ กับช่อง Lunaecho นะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันนะครับ นี่ก็จะมาดูราคาของ BTC ก่อนนะครับ ประมาณ8โมง 8โมงครึ่ง8โมงครึ่งของวันที่ 16 นะครับ เดือน 6 ปี 65 นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับว่าทำไมมันถึงขึ้นนะ เพราะว่าเขาปรับดอกเบี้ยขึ้น 0.75 ก็คลายความกังวลของนักลงทุนนะครับ ตามที่ได้ตามข่าวมานะครับของ BTC นะครับ ตอนนี้จากที่เมื่อวานอยู่ที่เคลื่อนไหวกรอบอยู่ที่ราคาต่ำสุด 20,000 กับ 110 US ดอลลาร์ครับ ต่อ 1 BTC ตอนนี้กลับขึ้นมาสักครู่นะครับ กลับขึ้นมา เนี่ยกลับขึ้นมาที่ 2,000 เอ้ย 22,600 ณ ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ8โมงครึ่งประมาณโดยประมาณนะครับ ดู time frame ของ BTC Bitcoin ที่ 1 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็น่าจะเจอแนวต้านแล้วแนวต้านที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูก่อนสักครู่นะครับ แนวต้านที่ 4 ชั่วโมงนะครับ ตามที่ต้องผ่านจุดนี้ไปได้ก่อน แต่ว่าลักษณะของเป็นนี่เป็นการคาดเดานะครับ ไม่ได้การชี้แนะ ไม่ได้เป็นการชี้นำชักนำให้ชวนให้ลงทุนนะครับ เป็นการบอกกล่าวเฉยๆนะครับ ลักษณะกราฟของ 4 ชั่วโมงนี้มันลงเดี๋ยวนะครับเราว่าดูการลงลึกๆแบบนี้มันอาจจะขึ้นน่าจะผ่านแนวต้านไปได้ 4 ชั่วโมงนะครับ มันจะขึ้นไปแบบนี้ นี่เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับ เมื่อเทียบกับตัวมันมองไม่เห็นสักครู่นะครับ เห็นตรงนี้ แบบนี้จะลงลึกกว่าน่าจะมีโอกาส ไปแตะที่ time frame ของ8ชั่วโมงได้อันนี้คนเล่นสั้นก็น่าจะพอได้อยู่ แต่เป็นการชี้นำไม่ใช่เป็นการชี้นำนะครับเป็นการแนะนำเฉยๆ ดู time frame ที่8ชั่วโมงจะเห็นชัดมาก เห็นไหมครับ นี่8ชั่วโมงนี่เห็นชัดเลย เห็นบ้านนี้ กับนี้ นี่ลงลึกมาก ลงลึกแล้วก็ตัว ลงลึกแล้วก็ โอ้ แล้วก็ตัวแนวต้านมันจะอยู่ที่ประมาณนี้ เนี่ยแนวต้านอยู่ตรงแถวแถวโซนนี้นะครับแนวต้าน เนี่ยครับ เป็นว่าช่วงนี้ก็ เขียวนะครับ ตลาดเขียว ขึ้น พอใจชื้นได้บ้างนะครับ สำหรับสายโฮก็ นั่งดูครับปล่อยยาวๆไปสายเล่นสั้นก็ลองดูนะครับ แต่ต่อไป ไปดูตัว ลูน่า ซี เขียวนะครับนี่ลูน่าซี ใน time frame ที่4ชั่วโมง จริงๆลูน่าซีนี่ครับ ผมรอให้มา รอรับอยู่ที่0 4ตัวแล้วก็ 5,000 นะก็ไม่ลงมาถึงสักทีนะครับ แต่เหมือนกับว่ามัน กราฟจะคล้ายๆกับบิตคอยน์แล้วนะครับลูน่าซี ตามบิตคอยน์แล้วดูเหมือนทรงๆ แต่ไปดู time frame ที่8 8ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ก็ถูกกดด้วยที่ time frame ที่4ชั่วโมงนะครับ จะผ่านไปได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าดูจากเนี้ย ตามประสบการณ์นะครับ มันจะเฉียงลงอย่างเงี้ย มันยังไม่น่าจะผ่านนะ ยังไม่น่าจะผ่าน เป็นการคาดเดาเฉยยังไม่น่าจะผ่าน8 ชั่วโมง อาจจะขึ้นไปได้นิดนึงก็ลงมาจะ สวิงอยู่แถวๆเนี่ยครับ นี่เป็นเพียงการคาดเดาเฉยๆนะครับ ก็ราคาของ Luna C นี่ผมก็ถือยาวนะครับ ถือยาวนี่ไม่ใช่ว่าถือยาวจน 4-5 ปีนะครับ ก็จะถือยาวก็หมายความว่าถือยาวไว้ประมาณราคาได้ประมาณ1อาจจะ6 เดือนหรือว่า1 ปี ถ้าราคาได้ตามที่เป้ามาก็ขายครับแต่ผมซื้อไม่เยอะหรอกครับ ไม่ประมาณสัก80 เหรียญ US เนี่ยนะครับ ประมาณนั้น ได้ก็ ดีได้ไม่ได้ก็ เฉยๆนะครับรอไปก่อน ใครที่สายโฮก็ ชอบใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้ ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองใช้ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนขอให้บิต คอยหรือว่า BTC หรือว่าเหรียญที่ทุกท่านถือขึ้นกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ